หมูมะนาวนะฮะจะอยู่ฝั่งแดงครับช่างเล็กช่างนนท์อยู่น้ำเงินครับไปครับไปครับไปครับ ไปเลย หมูมะนาวมาใหม่ เลยพี่ลองเปิด
ก็ไปกันต่อเลยนะครับหมูมะนาว
โอ้สะดุดจริงๆครับผมเห็นแล้วนะครับผมเห็นนะครับว่ามันสะดุดครับ
ช่างเล็กช่างนนท์สองนะครับอยู่น้ำเงินคู่นี้มาก
สะดุดจริงๆครับสะดุดจริงๆฮะ โอ้ยทำไงดีอ่ะทำไงดีอ่ะ
เราจะไปคู่ที่สามเป็นปลายไว้เลยนะครับ
ได้แต่มัน
ช่างนนท์สามนะครับเจอหมูมะนาวซับเปิดสอง
ได้เป็นช่วงๆ ไม่เห็นอะไรเลย ไอ้หนูเปิดเดี๋ยวค้างไหมค้างไหมโดนลอง
หลุดไปแล้วพี่
ฮะ
หลุดเปล่า
อะไรนะ
คู่ต่อไปนี่คือหมูมะนาว
ดูได้ไหม
ซับเปิดหนึ่งอยู่ที่แดง ช่างเล็กนะครับช่างนนท์สองนะครับเข้าไป อยู่ที่น้ำเงิน รถมอเตอร์ไซค์นะครับที่อยู่บนสะพานนะฮะ รถมอเตอร์ไซค์ที่อยู่บนสะพานจอดให้เป็น
แก้ไขหน่อยครับ
ด้วยนะครับเพราะรถสัญจรไปมายัง
มันสะดุดบ่อยฮะ
อุบัติเหตุจะเกิดขึ้นนะครับ
ดำเนินดูไม่ได้ครับค้างครับพี่ถ้าเกิดว่าค้างออกเลยแล้วก็เข้าใหม่นะครับลองดูครับ
หมูมะนาว
ครับหายแล้วครับหายแล้วครับขอบคุณมากครับพี่
ช่างเล็กช่างนนท์สองนะครับอยู่ที่น้ำเงิน
มาดูนะสำหรับคู่นี้หมูมะนาว
ครับ
คู่นี้หมูมะนาวกับช่างเล็กช่างนนท์ครับ หมูมะนาวครับหมูมะนาวครับ
ไปไว้ด้วยนะครับ ค่ายนี้มีเรือใหญ่
คนมันเยอะไงคนมันใช้กันเยอะมาก คน
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ข่าวว่างใหม่บ้างติดตามดีนะได้ดู
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ทุกท่านนะ ซึ่งบอกว่าแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองนะครับผมช่วยได้บ้างครับ หลายคน มาดูฮะ
มันสุดลิงก็
จะอยู่ฝั่งแด งครับช่างเล็กช่างนนท์อยู่น้ำเงินครับไปครับไปครับไปครับ ไปครับ หมูมะนาวนำไปครับหมูมะนาวนำไปครับช่างเล็กช่างนนท์ตามอยู่ครับหมูมะนาวนำไปครับ หมูมะนาวนำไปครับมาดูกันปลายเส้นครับปลายเส้นนะ
มันจะเข้าก่อน
ปลายเส้นครับ
โอ้โห หลงทางเนี่ยครับหลงทางอีกเดียวไปคู่ต่อไปนะครับ ช่างเล็กช่างนนท์3นะครับอยู่แดงหมูมะนาวซับประเสริฐ2อยู่ที่น้ำเงินคู่ไป
เดี๋ยวก็รู้ครับเดี๋ยวก็รู้ โอ้โห แดงเข้าไปครับแดงเข้าไปครับหมูมะนาวเข้าครับ หมูมะนาวเข้าไปครับหมูมะนาวเข้าไปฮะ
ไปที่
ไม่แข็งไม่ค้าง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 
หมูมะนาวซับประเสริฐ2อยู่ที่น้ำเงินคู่นี้เข้าไปเลยนะครับ หมูมะนาวนะฮะซับประเสริฐ2นะครับอยู่ที่น้ำเงิน แล้วจะไปคู่ที่4นะครับไก่มะพร้าวน้ำหอมนะครับเบิร์ดหลัก5เลย
ออกตัวค้างครับสะดุดนิดหน่อยครับพอได้ครับ โอ้โห อยากให้คุณผู้ชมเห็นแบบเต็มตาครับ เดี๋ยวจบการแข่งขันผมลงให้ดูใหม่ทันทีเลยนะครับจบการแข่งขันเดี๋ยวลงให้ดูใหม่ทันที
ที่บอกกับประกาศ ที่ว่าแจ้งไปไม่ได้ยินนั่นแหละ
เดี๋ยวจบการแข่งขันผมลงให้ดูทันทีเลยนะครับ ไม่รู้จะทำยังไงครับ โอ้โหเยอะมาก ครับผมก็พยายามเต็มที่นะครับผมก็พยายามเต็มที่นะ พยายามแก้ไขอยู่นะครับ
หมูมะนาวนะครับซับประเสริฐ2นะครับไปอยู่ที่น้ำเงินนะฮะ